อุ้ยเต็ม
สวัสดีครับ
เช้าเลยไม่ไหว เช้าเพิ่งรู้เพิ่งลุกมาดู จะหกจะเจ็ดโมง
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครับก็คือวันที่ผมจะพาน้องๆนักฟุตบอลนะไปแข่งบอลยังเมืองครับทุกคนครับเด็กๆครับทุกคนครับเราจะไปเดินทางไปแข่งฟุตบอลครับทุกคนครับ ครับพบกับมานพchannel เหมือนเดิมครับทุกคนครับวันนี้ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับนักฟุตบอลทีมผมด้วยนะครับทุกคนไปเราจะดูว่าการเดินทางไปแข่งฟุตบอลแบบบ้านนอกเข้าเมืองเนี่ยจะเป็นยังไงครับทุกคนครับไป
นี่นะครับ มาช้านะครับต้องโดนทำโทษครับ นี่ครับไม่รู้เวลานะครับมาช้าครับนี่ครับสองตัวนี้นะครับ เย้ชิวๆครับ นี่ครับนี่ครับมาช้านะครับอีกคนหนึ่งนะครับโดนครับ รู้เรื่องครับแรปแรปฟอร์ดครับแรปฟอร์ดครับ เขาเป็นแรปฟอร์ดนะครับอ๋อเล่นอ๋อเล่น นี่ครับคนนี้เขาเป็นแรปฟอร์ดนะครับ ดึงตัวมาจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดูครับวิ่งโคตรเร็วครับ speed เก้าสิบเก้านะครับ นี่ครับมาคันแรปฟอร์ดนะครับ สวัสดีครับยังหล่อครับ
อะไรอะไรทำไมรอดจังครับ
สวัสดีครับ
แบ่งที่ใหม่ไว้เฮียอันดับหนึ่งว่านั่งไม่ได้แน่นอน
โอ้อ้าวมาถึง
เออไปนั่งข้างบนด้วย
เออเดี๋ยวกูเอง
เฮ้ยเข้าไปนั่งหน้าดิ ไม่เพื่อนรับ
ไปอยู่
แบดอะ กูไม่แบด
เธอไม่ชอบผู้ชาย
เอาไม่ออกแล้ว
เธอชอบแบดแบด
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงปั๊มแล้วครับทุกคนครับ แวะเติมน้ำมันหลังจากที่เอาดอกเดินทางมาครึ่งทางครับทุกคนครับ
อู้ลุงเท้ากู
ปวดขี้ปวดเยี่ยวครับทุกคนไปแล้วก็มาดูครับว่าพี่ๆปั๊มเป็นยังไงบ้างครับ เจ๊เจ๊เต็มถังครับฝากดูกล้องหน่อยครับเจ๊คนสวย เด็กปั๊มน่ารักมากครับ ผมอยากจะอัดเบนซินใส่เด็กปั๊มเหลือเกินครับ น้องน่ารักมากครับมีแฟนยังอ่ะ ไม่มีแฟนครับแต่มีลูกสองครับทุกคน เราเล่นเราเล่นนะ
เออกินรีบากินว่า ตัดได้ตัดได้ ลง ลง ได้มึงอยู่
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops.
ถ่ายตามบอล บอลอะไรเนี่ยถ่ายดิเออถ่ายถ่ายเออถ่ายเออถ่ายนะ ถ่ายตามบอล ครับครับ
การดำรง
Keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that.
ก่อนจะแข่งเสร็จแล้วก็มากินข้าวให้ทุกคนมามาเร็ว ครับเรา มีแกงไก่ด้วยครับทุกคนนี่เอามา
เฮ้ยมึงใครจะไปไหนดิ
มึงไม่เอาข้าวมาล่ะ เลิก
แกงหมูครับแกงหมูแกงไก่ข้าวกล้อง
อ่ากินข้าวกัน
เยอะเยอะ อร่อย
ว้าว เอาละได้ได้แล้วต่อมาดีพอ
ครับ
ข้าวกล่องเหลือเยอะเปล่าวะ
เฮ้ยมึงดูระวังเขาถอยรถ แล้วพวกกูก็ชอบซีโว
จบแล้วครับทุกคนครับวันนี้ผมก็พาน้องๆไปแข่งฟุตบอลนะครับ
ไม่แก๊งหรอก
พวกเราได้ที่ สิบหก นะครับทุกคนครับเราจากสามสิบสองทีมครับผ่านรอบแรกรอบสองรอบสามรอบสิบหกทีมเราแพ้โรงเรียนจาก สโมสรนะครับทุกคนครับเราสู้สู้ได้ครับแต่ยิงเขาไม่ได้ทุกคนนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับมานพchannel แล้วก็น้องๆเด็กพวกผมนะครับผมเอาให้มึงเต้นคนต้องเจ็บดิ
ว่ากูไม่เก่งหรอกแต่เดี๋ยวก็รู้ชอบซีโว
พวกกูไม่แก๊งหรอกไอ้สัสพวกกูแค่ชอบซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก ก็พวกกูชอบซี วอล์ก พวกกูไม่ต้อง act หรอกไอ้สัตว์พวกกูแค่เต้นซีวอล์กก็พวกกูชอบซีวอล์ก ก็พวกกูชอบซีวอล์ก นี่มึงดูสเต็ปกูดิ เอ้า บอกพวกเด็กๆดูนี่ มา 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 มาดูสเต็ปคุณพี่ ออกมาซีวอล์กพร้อมวินเทจคูจี้นี่ จักรจี้